สวัสดีครับ ผมบารมีพระสมเด็จนะธรรมนูญนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำ พระ วัดท้ายย่านนะฮะ วัดท้ายย่าน พิมพ์กบนะครับ ที่ชัยนาทมานะเนื้อสังฆวานรนะครับ เป็นพระที่ สวยมากนะครับ เป็นพระที่ อยู่ยงคงกระพัน การระเบิดนี่สบายมากครับ เรื่องคุณไสยนี่ก็ ไม่แพ้ใคร นะฮะ เรื่อง มหาอุดก็ไม่แพ้ใคร นะฮะอุดให้เลื่อนขั้นก็ไม่แพ้ใครนะครับ นะได้ผ่านการหนึ่งตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะหลักสากลมาเรียบร้อย และได้ผ่านการจับพุทธคุณจากอาจารย์